งานมักจะมีงานที่จะต้องใช้ความรอบคอบสูงนะคะ หรืองานทางด้านกฎหมายก็ได้เช่นกันนะคะ หากไม่ได้ทำงานประเภทนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่อง เรื่องงานอาจจะเกิดการผิดพลาดหรือว่างานมีความกดดันมากนะคะ การเงินในช่วงนี้ต้องระวังการใช้จ่ายเงินให้มาก เพราะว่า จะไปได้ราบราบรื่นอย่างที่หวังเอาไว้ มีโอกาสที่เงินช็อตได้เนาะ ความรักอาจจะต้องทำใจ เพราะคุณมักจะไม่มีไม่ค่อยมีโชคด้านความรักในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อมาไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นสถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบคุณ คุณได้ไพ่ห้าเหรียญ The Five of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีปัญหาด้านการเงินเข้ามาอย่างกระทันหันเนาะ ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าอาจจะส่งผลต่อความมั่นคงทางการเงินของคุณนะคะ หากว่ามีแผนคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ ขอให้ระงับเอาไว้ก่อนนะคะให้